มานี่มา มา มาผีเด้อแมวเป่าได้ยินมองหูจักว่าแมว้เป่าอ่ะ
โอ เก็บมาให้แม่เอาให้แม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ใครจะไปร้องเพลงมื้อแรง ใครจะไปร้องแวบแวบ <laughs>
ขอบคุณค่ะ เอาไหนอ่ะ
เรียกลุงบีใช่ไหมลุงบี้ใช่ไหม
ลุงบี้
ลุงบี้หรือป้าบี้
ลุงบี้
ติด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 ไปไม่ได้คือประตูปิดนะคะหน้าบ้าน ถ้าออกไปก็บันเทิงเลยก็เลยปิดไว้นะคะหน้าบ้าน
หรอ เอารองเท้ามาเอารองเท้ามาเร็ว หัวรองเท้าออกมาทำไมอ่ะไปเก็บที่เดิม
เลย
อ้าว
ไว้ ไว้ แต่คนนั้น
ช้างช้างช้าง
โอ้ผู้ใดเลี้ยงก็คือผู้นั้นล่ะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
คนเนี่ยซ่าคือแม่เนี่ย แต่คนเนี้ยเร็วเหมือนยายบี
เอาออก เอาออกจากปาก
ไม่เอานะคะ
เอาออกจากปากมา
แอะแอะแอะปากออก แอะเออแอะออกให้ให้แม่จะเออ เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เมลอนเมลอนเมลอนเลยดึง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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตึม เมลอนเมลอนเมลอน แน่ หนูนะ หนูนะ
ปวดเอามา ย่างยำ มันกินมาได้
อย่าย่ำลูกอย่าย่ำอย่าย่ำรู้จักไหม
เอามา เออเอาออกเอาออกเออเอาออก
เอาออกเอาออกเออเอาออกเอาออกแข่งกัน
โอเค
เออให้แม่เอ
เก่งที่สุดเลย
อเห็นมามึงเจ้าวะรู้เรื่อง
กินไม่ได้ มันกินไม่ได้
ฉลาดเล็กน้อยมื้อนี่ เนี่ย หูหูอยู่ดิเออสิกัดอีกแล้วก็ใส่ผู้นั้นจกปากอีกมันก็สิกัดกันถ้าวันนี้
นั่น
แต่เบิ่งเอา น้อง
ไม่ได้กินไม่
อ่า no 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 เอามา
ได้
พี่เพชรพี่เพชรจกปาก
โอ้ยโอ้ยยายก็อยากเว้าไทยเนาะ อืม
พี่เพชร เออ
น้องพลอยเอามา
เอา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 ปากเอาออกจากปากไอ้ได้ลูกละเออนี่ถนัดเออนั่นเอามาอย่าเอาแม่แม่บัดนี้เออเอ้ย
เอาออกหน่อยลูกเอาออกหน่อย เออ มือเป็นเปลี่ยนกับจกกันน่ะนะเอา
เอาเอาเอาเขาว่าในกัดดูจะเฝ้า อ้า
กัดมือกันซะเนาะ
เออบ่มีอย่างเก่ามานี่นั่น โอ้ยกัดได้ไปกัดได้ไปฮึดเออโอ้ให้ยายขอบคุณค่ะ โอ้ยเอาให้เองมาดิ ลิงหน่อยเอ้ย นี่คนนี้ค่ะคนนี้พี่ค่ะนั่งอยู่เนี่ย อันนี้พี่พลอยนะคะรองเท้าแดงๆ
น้องเพชร
เหนื่อยแล้วนั่น
น้องเพชรอยู่ไหนน้องเพชรอยู่ไหน
แมวแมวแมว
น้องเพชรอยู่ไหน
แมว
น้องพลอยอยู่ไหน ถอดออกทำไม
<laughs> มาละ
มามามา น้องเพชรอยู่ไหน
จ๋าได้ไหมลูกออกได้ไหม
อยู่นี่ค่ะ
ออกได้ไหมคะ แบบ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 โอ้อะไรหยุมอะไรคะหยุมอะไรคุณแม่จะทำยังไงคุณแม่จะเป็นกรรมการได้ไหม คุณแม่คะเป็นกรรมการให้หน่อยค่ะ อ่าลงเลยค่ะลงเลยค่ะหนูเก่งอยู่แล้วหนึ่งสองหนึ่งสอง จ้ำโอ้โหเห็นไหมแข็งแรงมากเลย
ชี้หน้าชี้ตาเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคนนั้นเนี่ยคนนั้นจะลงได้ไหมเอาหนึ่ง
อะลงเล
โอ้หิวน้ำหิวน้ำโอ้หิวน้ำโอ้
ย
หนึ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้กิน
่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยายไปเอามาให้กินนะ
ยายไปเอาน้ำมาให้นะ ยายไปเอาน้ำมาเลย
น้องเพชรน้องพลอยอยู่
โอ้ยเฮียด่างลูกค่อยออกมาแล้ว
บอกล้าลงค่ะ
ไหนลูก ไหนไหนยาย
บอกล้าลงค่ะเนี่ย
บอกกล้าลงเพิ่นนั่น
น้ำไปยายกินน้ำเด้อไป
น้องพลอยขอเมลอนหน่อยค่ะ
น้ำไปเอาน้ำไปพี่พลอยกินด้วยนะ
เมลอนเหนื่อยมั้งคะนี่ เมลอนไม่ไหวแล้วอ่ะคนนี้ก็เอาโอ้ยเป็นไหน
น้ำพี่พลอยกินหน่อยค่ะ
ก้าวเดียวเลยนี่นี่พี่น้องนี่
แข็งแรงเนาะ
เอาน้ำเอาน้ำไปกันกิน
เอา
สมอยู่
เหนื่อยดูดหน่อยแท้ พี่ลอง
<laughs> เขียวเลยไหลซะละ
ว้าย
<laughs> ถึกตาเออถึกตาไอ
เอาว่าพี่พลอยดูดด้วยดูดด้วยนิดนึง เอานานๆเอานานๆเอานานๆหนึ่งอ่ะเออ
เอานานๆหน่อย
เออ
โอ้ยถึกดังเขาอ้าย เอาดูดดูดดูดบ่อยๆดูดโดนๆเออเอ้ยว่าได้ดูดอยู่
อ้ำอ้ำนานๆอ้ำนานๆเล่นน้ำแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาน้ำป้อน
โอ้มันบ่ถึก อยากหยอกเขา
โอ้ตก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  ตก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 โอ้ตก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 โอ้ตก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 โอ้ตกตกเอ้ยเออโอ้
นั่นน่ะ หลอดอยู่นี่
มันรู้ถึกดังรู้ถึกปากลูกกว่ายังเตี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เบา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 
ว้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่พลอยให้พี่พลอยดูดก่อน
ลูกข่อยไม่ได้กินนักเที่ย
โอเค
เออเก่งค่ะจ้าเอาเลยหรือเอาเลยเออยายไม่เอาเอาตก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 โอ้ตกตกโอ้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 ตกตกโอ้ตก ตก โอ้ตกโอ้ตกตกโอ้ บักหยอกคืออย่างนี้
อุ้ยตดใครตด
โอ้ตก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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ตกตกอุบัติเหตุลูกอุบัติเหตุอุบัติเหตุอ่ะหนึ่งสอง
โดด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 จุ๊บ
เอ้ยอันนี้ลงมาก่อนเอาหนึ่งเอาลงมาเอามาเอามาเอามาหนึ่งสองจุ๊บ เอ้ย เก่งอีหลี
คุยด้านขี้แตก
อ๋อมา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 หนูก็มาหนูก็มาแค่แม่มา
ขี้แตกก็เลยพูดดักอุดตุน
ฮึดฮึดฮึดตอนนี้กัดเกิบแล้วค่ะตอนนี้กัดเกิบอ่ะกัดสองคนเลยค่ะกัดเกิบแล้วค่ะตอนนี้
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บกันก่อนรักกันรักกันโอ้โอ้โอ้
น้องแงน่ะน้องเหลือเลย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ เออแม่เจ้าก็ไปเฮ็ดนมใบสองขวดคือเก้าข่อยก็สิจับไปอาบน้ำ จ้า ยังกินนมนี่น่ะจ้าเลยพี่น้องว่ามันอย่างนี้ วันนี้คุณแม่จะอาบน้ำให้ลูกนะคะ เจ้าไปดูความบันเทิงในห้องน้ำนะคะ